ก็บวิวข้างบ้านอีกแล้วค่ะ แต่ข้างทางหน้าบ้านตอนนี้ผู้บ่าวกำลังเดินอยู่ข้างหลังไทยรัฐอยู่นะ <laughs> เราต้องเก็บภาพก่อนที่มันจะสวยจากต้นไม้ ให้ทุกคนทุกท่านดูก่อนนะคะ เพราะว่า มันเร็วถ้าลมมาอะไรหรือว่าอากาศไม่ดีเนี่ย ต้นไม้มันก็จะร่วงลงมาหมดเลย ตอนนี้ยังมันหนาวมากนะคะ มือไทยรัฐจนจัน เพราะว่าเอาถุงมือออกจากมือ มาฝากค่ะ แฟนมาออกกำลังกาย สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ เวนก็ดูเด็กจะ <laughs> มาแล้วเวนก็ยืนดูเด็กเล่น <laughs> แข็งไหมเนี่ยโทษทีนะ ต้องเอาเท้าเพราะมันเย็น โอ้ ไม่แข็งพาเก็บผ้าไปเฉยค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ พามาเดินรอบโรงเรียนรอบบ้านนี่ค่ะใกล้ๆไม่ต้องเดินไกลใช่ไหมคะ วันนี้หนาวมาก แดดมา หนาว ก็สวยมากเลยนะคะ เห็นไหม สวย เก็บภาพความสวยงาม ค่ะ โอ้ my god สวยมากค่ะแล้วเอาภาพมาฝาก แล้วก็หนาวมากด้วยนะคะ มือจนแข็ง
Snart så ser sola bort igjen.
ฮะ
Snart så får sola bort igjen. Ja. Det
เดี๋ยวจะหันกล้องไปทางนู้นอีกนะคะ ทางนู้นก็สวยมากเลยนะ เดินอ้อมบ้านยังสวยเลยคิดดู ไม่ต้องไปไกลเลยนะคะ พาผู้บ่าวอยู่แถวนี้ เดินออกกำลังกาย แล้ววิวมันก็สวยมากต้นไม้น่ะสะอ่อน ตอนนี้รัฐมาห้องมานอร์เวย์ใหม่ๆต้นไม้ที่เวลา เขาไปรับเราที่สนามบินที่เห็นต้นไม้ข้างทางที่ว่าคิดอยู่ว่า โอ้ นี่มันที่ไหนเนี่ยทำไมมันสวยอย่างนี้อย่างนี้ค่ะ เดินวันละนิด ไม่เป็นไรค่ะ เราเดินใกล้ๆบ้านแล้วก็วิวสวยด้วยได้สูดอากาศข้างนอกด้วยเนาะ พาคนป่วยออกข้างนอกวิวสวยๆเนี่ย ฝากดูไปด้วยกัน สวยจริงค่ะ วันนี้เลยนะคะวันเสาร์ เพราะว่าเธอต้องรีบมาเพราะว่ากลัวลมพัดแล้วต้นไม้มันไม่สวยมัน ทั้งอาทิตย์เลยค่ะอาทิตย์นี้หนาวแล้วก็ต้นไม้ตื่นขึ้นมาตอนเช้ามันจะสวยมากยิ่งตอนเช้ามันมืดนะคะความสว่างของหิมะค่ะ มันจะทำให้สวยเป็นสว่าง เห็นไหมคะ ถ่ายอ้อมมาหาแฟนหน่อยนิดนึง เดินอยู่แถวนี้ค่ะ เขาก็จะช้าหน่อย มือแท้จนแข็ง เพราะว่าแท้ต้องถอดมือออกกดใช่ไหมกดกล้องกดเลยเนี่ย แต่ทำได้ เดี๋ยวเข้าบ้านก็อุ่น แสงไม่ดีมองไม่ชัดใช่ไหม เนี่ยค่ะโอ้ สวย ฝรั่งเขาก็พาหมามาโกปทุยนะออกกำลังกาย ได้ออกข้างนอกแล้วเวลาเข้าข้างในมันจะ สบายค่ะ เพราะร่างกายคนมันต้องการความ เย็นความออกมาสูดอากาศข้างนอกเวลาเข้าไปข้างในโอ้มันสวยจริงๆค่ะไม่ใช่พูดถ่ายรูปอยู่ค่ะ ถ่ายรูปคนหล่อ <laughs>